โปรไฟล์ส่วนตัวของเราเนี่ย ถูกจำกัดการสร้างรายได้ Facebook นะ คือว่าไม่ได้เกี่ยวกับเพจนะ เพจยังสร้างรายได้ได้อยู่ เพราะว่าเพจก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเนาะ แต่ว่าโปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ย เขาบอกว่าถูกจำกัดสร้างรายได้เกี่ยวกับนโยบาย partner นะ เพราะว่าเหมือนกับมีภาพโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโปรไฟล์ส่วนตัวเนี้ยเราก็สร้างมาแล้วประมาณเปิดสร้างรายได้อะมาประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ถูกจำกัดมาเป็นปีแล้ว จนป่านนี้ก็ยังไม่คืนเครื่องมือมาให้เลย เขาก็บอกว่าให้เข้าไปแก้ไขอะเหมือนกับว่าให้เข้าไปลบ เหมือนลบคลิปก่อนอะเขาถึงจะเปิดการสร้างรายได้ได้ใหม่เนาะ ก็เราก็ยังไม่ลบ เพราะว่าเราโพสต์ไปเป็นพันคลิปอะเราสร้างโปรไฟล์นี้ประมาณจะ5ปีแล้วมั้ง แล้วเราก็โพสต์อะไรของเราไปแบบโหเยอะแยะมากอะแล้วมันจะเป็นพันคลิปแล้วอะทั้งไลฟ์สดอะไรเนาะ ตอนนั้นก็เคยเตือนโดนมาตรฐานชุมชนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เขาลบโดยเองโดยอัตโนมัตินะตอนนั้นอะแล้วพอเรามาเปิดสร้างรายได้เนาะ ตอนแรกเขาก็ให้เปิดแหละ ส่งเครื่องมือเรียวมาให้ พอตอนหลังแล้วแบบเหมือนเขาตรวจย้อนหลังอะ ตรวจย้อนหลังเสร็จก็บอกว่าถูกระงับสร้างรายได้เรียวเนาะ ก็เนื่องจากมีภาพโป๊เปลือย แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปลบอะคือเราลบบ้างไม่ลบบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปิดโหมดไปก่อนเนาะ ปิดโหมดมืออาชีพไปเสร็จ แล้วเราก็กลับมาเปิดมาอีก ดูซิว่าจะคืนเครื่องมือให้เราไหม เพราะเราเห็นบางคนน่ะเขาก็ไม่ได้ไปลบคลิปนะ เขาก็ยังกลับมาสร้างรายได้ได้เนาะ โดนไป3เดือน4เดือนอะไรเงี้ย กลับมาสร้างรายได้ได้ เราก็ดูดีว่าของเราจะกลับมาสร้างรายได้ได้ไหม นี่เป็นปีแล้วลองเปิดโหมด เราก็คือจะลองเปิดโหมดมืออาชีพอะค้างไว้โดยที่เราไม่ปิดเลย ดูดิว่าจะกลับมาสร้างได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องลบคลิปอะปรากฏเนี่ยจนปีแล้วยังกลับมาสร้างรายได้ไม่ได้เลย เราไม่แน่ใจว่าต้องลบคลิปหรือเปล่า แต่เราคิดว่าเราไม่ลบอะเพราะว่ามันไม่ไหวละ เพราะว่าคือมันเป็นพันกว่าคลิปอะเราก็คงลบไม่ไหวหรอกอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้คลิปไหน แล้วมันก็มีบาง แล้วหลายคลิปมันก็มีคุณค่าทางความทรงจำด้วยเนาะ เราก็เลยโอเค เราก็เลยคาไว้อย่างนี้แหละ เปิดโหมดอาชีพคาไว้อย่างนี้แหละคือรอจนกว่าเขาจะกลับมาให้คืนเครื่องมือมาให้เราถึงจะมาโพสต์ต่อ แต่ตอนนี้เราก็พยายามไม่โพสต์อะไรเนาะ อาจจะโพสต์แค่รูปอะไรอย่างเงี้ย ไลฟ์สดยังไลฟ์ไม่ได้เลยนะ เขาไม่ให้ไลฟ์ด้วย ส่วนใหญ่ไลฟ์สดนี่เขาจะเข้มงวดมากอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไปไลฟ์อะไรที่มันแบบเหมือนกับมันล่อแหลมไม่ค่อยสุภาพอะก็อาจจะเกี่ยว แต่เราก็ไม่ได้ลบนะ เพราะมันเยอะมากเราไลฟ์ทีโอ้โหเยอะเป็นหลายเป็นพันๆคลิปเลยนะ เราไลฟ์มาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สดอะแล้วก็ ไอ้โปรไฟล์เนี้ยเป็นโปรไฟล์ที่สร้างเพจ2เพจแล้วนะ แต่เพจอะแต่มันไม่เกี่ยวกัน เพจเราก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ ถึงโปรไฟล์อะผู้ดูแลโปรไฟล์หรือโปรไฟล์จะถูกจำกัดการสร้างรายได้เนาะโปรไฟล์ที่เปิดโหมดอาชีพอะแต่ว่าเพจอะที่โปรไฟล์เนี้ย ผู้ดูแลคนเนี้ยไปเปิดเพจอันนี้ไว้อะ ก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่นะ2เพจแล้วก็สามารถเปิดเพจอื่นแล้วก็สร้างรายได้ได้เรื่อยๆ คือเราจะบอกว่าถ้าเกิดกรณีเนี้ย ก็ไม่ต้องรอเนาะ คือรอแหละแต่ว่าก็เปิดเพจไปด้วย เปิดเพจไปด้วยเพราะว่าถึงโปรไฟล์จะถูกจำกัดสร้างรายได้แต่เพจก็ยังสามารถสร้างรายได้ได้อยู่ ของเราก็คือไปเปิดของเราก็คือเปิดเพจอะเนาะแล้วก็อันนี้ก็สร้างรายได้ได้อยู่2เพจ มันไม่รวมกับมันไม่เกี่ยวข้องกับโปรไฟล์ จริงๆโปรไฟล์เนี้ย เวลารับเงินน่ะก็ไปรับรวมกับเพจแรกของเรานะ แต่ว่าพอถูกจำกัดสร้างรายได้เสร็จเนี่ยเขาก็ตัดโปรไฟล์นี่ออกไปเนาะหมายถึงว่าเขาก็ไม่เอามารวม การชำระเงินในเพจแรกไงแต่ถึงตอนนั้นน่ะที่ถูกจำกัดสร้างรายได้เขาก็ยังจ่ายเงินให้นะ จ่ายเงินเสร็จหลังจากนั้นก็เหรียญก็ไม่วิ่งละ พอขึ้นว่าถูกจำกัดสร้างรายได้ปุ๊บเหรียญไม่วิ่งเลย แต่เขาก็จ่ายให้อะไรเงี้ย คือถ้าไม่ใช่เป็นแบบว่า ละเมิดแบบ เกี่ยวกับเหรียญน่ะ ผิดนโยบายเรื่องเหรียญอะไรเงี้ย อันเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะจ่ายให้ แต่ถ้าเป็นแบบเหรียญเห็นที่เขาบอกกันนะว่าเหรียญน่ะถ้าเป็นเกี่ยวกับเหรียญนะเขาจะไม่จ่ายเนาะรอจนกว่าจะปลดล็อก แล้วก็อะไรเกี่ยวกับอะไรนะพฤติกรรมอีกอย่างนึงเนาะเขาก็ไม่จ่ายนะอันนี้คือเท่าที่รู้นะ เท่าที่เราฟังมานะแต่เราก็ยังไม่นี่ เพราะว่าของเราโดนโป๊เปลือยอย่างเงี้ย ผิดนโยบายเกี่ยวกับโป๊เปลือยเขาก็จ่ายให้เหรียญนะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็หลังจากเขาขึ้นว่าถูกจำกัดสร้างรายได้เหรียญก็ไม่วิ่งเลยไม่วิ่งละ ก็คือ ถ้า คือโปรไฟล์ส่วนตัวเนี่ย พยายามอย่าโพสอะไรถ้าจะมาเปิดสร้างรายได้เนี่ย พยายามอย่าโพสอะไรที่ผิดกฎ คือถ้าเคยโพสเยอะแล้วอะ โพสเยอะแล้วแล้วแบบว่า แล้วเราไม่แน่ใจว่ามันมีคลิปที่ผิดกฎหรือเปล่าเราว่าให้เปิดโปรไฟล์ใหม่แล้วก็สร้างใหม่เลยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ไม่ต้องเอาโปรไฟล์นี้มาเปิดโหมดอาชีพเนาะให้สร้างเพจแล้วก็ สร้างรายได้จากเพจเลยเพราะว่าเพจมันจะไม่เกี่ยวกับโปรไฟล์แต่ถ้าคนที่แบบถูกจำกัดสร้างรายได้แล้วอยากจะกลับมาสร้างรายได้ได้เนี่ย บางทีก็คือจำเป็นจะต้องลบคลิปทั้งหมดนะเพราะเขาแจ้งเรามาว่าให้จัดการแบบโปรไฟล์ของคุณเพื่อจะกลับมาสร้างรายได้ได้ใหม่เขาแจ้งเรามาอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าให้เราไปลบคลิปไงซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนนะมันเป็นพันๆคลิปแล้วก็เลยโอเคปล่อยเลยตามเลยเนาะอะไรเงี้ย